พี่ดำ สวัสดีครับ ต้องขอพี่ดำ
ค้างไว้สักครู่นะครับ ให้น้องนับคะแนนสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่นับคะแนนเลยครับ แถวของตัวเองครับ
ถ้ามีนับคะแนนแล้วช่วยใส่ในหน้าจอให้ด้วยนะครับ ว่า สีเขียวมีทั้งหมดกี่คะแนนเสียงครับ
เดินนับได้เลยครับ เดินดูได้เลยครับ
รอคะแนนก่อนนะครับ เห็นชอบ ว่าเป็น ห้าสิบแปด อย่างที่ รักษาการอุปนายกอาทัศนะของเรา ได้เรียนไว้ในช่วงต้นหรือเปล่าครับ สรนะครับ ก็ รวมเป็น ห้าสิบเก้า สโมสรครับ ทั้งหมดให้ความเห็นชอบนะครับ ทั้ง ห้าสิบเก้า สโมสรครับ เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อย คะแนนครับ ก็ ในกรณีนี้ครับก็จะ การนับคะแนนนะครับ สรุปผลการลงคะแนนคือให้ความเห็นชอบครับ เลือกพลอากาศเอกมณฑล สัชฌุกร เป็นนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วาระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง